คุณผู้ฟังครับ ที่ชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณปราสาทตาควาย มีเสียงปืนดังสนั่นขึ้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา จนประชาชนจำนวนมากตื่นตระหนก คิดว่าเกิดเหตุปะทะ แต่ความจริงแล้ว นั่นคือการฝึกซ้อมยิงของกองทัพไทย ใกล้ช่องห้วย ระหว่างเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ขณะที่เพจท้องถิ่น Community of Surin และนักข่าวสายทหารชื่อดังวาสนานานุ่วม ได้ออกมาแจ้งว่าไม่ใช่การสู้รบจริง และไม่ควรแตกตื่น อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้ไม่ได้จบง่ายๆ เพราะก่อนหน้านั้นเพียง หนึ่งถึงสอง วัน กองทัพกัมพูชาก็มีการฝึกซ้อมยิงปืนเช่นกัน เหมือนเป็นการส่งสัญญาณบางอย่าง ที่ประชาชนทั่วไปอาจไม่รู้ ในเวลาเดียวกัน พลโทบุญสันธ์ พักกลาง ผู้บัญชาการกองทัพภาคที่ สอง ซึ่งใกล้จะเกษียณอายุ ได้ให้คำมั่นอย่างชัดเจนว่า ประเทศไทยจะต้องทวงคืนพื้นที่บริเวณปราสาทตาควายกลับมา คำพูดนี้ไม่ใช่แค่คำประกาศธรรมดา แต่เป็นการยืนยันว่าความขัดแย้งชายแดน ยังคงเป็นประเด็นละเอียดอ่อน และยังไม่จบสิ้น จากข้อมูลภาคสนาม กองทัพกัมพูชามีการตรึงกำลังแน่นหนา วางทุ่นระเบิดหนาแน่นตลอดแนว แม้กองทัพไทยจะพยายามเข้าไปแล้วถึง สี่ ครั้ง แต่ก็ยังไม่สามารถเข้าถึงตัวปราสาทได้ ปัจจุบันกองกำลังไทยอยู่ห่างจากตัวปราสาทเพียง สามสิบ เมตรเท่านั้น ประเด็นที่น่าจับตายิ่งกว่านั้น ก็คือการใช้โดรนในสงครามสมัยใหม่ พลโทบุญสันยอมรับว่าทั้งไทยและกัมพูชาต่างใช้โดรนเพื่อลาดตระเวน แต่ที่น่ากังวลคือ ทหารไทยได้รับความสูญเสียจากโดรนเหล่านี้แล้ว อีกทั้งยังมีเหตุโดรนบินใกล้สนามบินทหารของไทยเอง และแม้แต่คลังอาวุธของไทยเอง นี่คือเหตุผลที่ท่านผู้บัญชาการเรียกร้องให้รัฐบาล มองสงครามโดรนเป็นยุทธศาสตร์ระดับชาติ เพราะหากไม่เตรียมการรับมือ อนาคตของกองทัพไทยอาจถูกคุกคามอย่างร้ายแรง เรื่องราวทั้งหมดนี้ชี้ให้เห็นว่า ปราสาทตาควายไม่ใช่เพียงแค่โบราณสถานในประวัติศาสตร์ แต่เป็นสมรภูมิทางยุทธศาสตร์ ที่เชื่อมโยงทั้งความมั่นคง อธิปไตย และสงครามเทคโนโลยีสมัยใหม่ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าอนาคตของชายแดนไทยกัมพูชาจะเป็นอย่างไร ความขัดแย้งจะจบลงด้วยการเจรจา หรือจะปะทุเป็นไฟสงครามอีกครั้ง ติดตามเรื่องราวเข้มข้นแบบนี้ได้ในช่อง xStories Teller อัปเดตทุกวันครับ